ชีวิตหลังเกษียณเศรษฐีทางใจอยู่ดีมีสุขโดยไม่ต้องรวย เมื่อพูดถึงชีวิตหลังเกษียณแบบเศรษฐี หลายคนอาจนึกถึงภาพบ้านใหญ่ รถหรู หรือการเดินทางรอบโลก แต่จริงๆ แล้ว หัวใจของชีวิตที่มั่งคั่งในวัยเกษียณอาจไม่เกี่ยวกับตัวเลขในบัญชีเลย มันคือการออกแบบชีวิตที่เติมเต็มความสุขจากภายใน อย่างมีสไตล์โดยไม่ต้องพึ่งพาวัตถุนิยม เคล็ดลับแรกคือการมองเวลาเป็นทรัพย์สิน เมื่อไม่ต้องรีบเร่งทำงานอีกต่อไป เวลาว่างคือสมบัติล้ำค่าที่ใช้สร้างชีวิตใหม่ได้โดยไม่รู้จบ ไม่ว่าจะเป็นการอ่านหนังสือใต้ต้นไม้ ฝึกวาดภาพสีน้ำตอนเช้า หรือนั่งจิบชาพูดคุยกับเพื่อนเพื่อนเพื่อน ชีวิตช้าลงแต่กลับมีคุณค่ามากขึ้น เคล็ดลับต่อมาคือการสร้างเศรษฐีจากสิ่งที่มี คนไทยมักมีคำที่ว่าพออยู่พอกินพอเพียง ซึ่งเป็นปรัชญาชีวิตชั้นเลิศ หลังเกษียณอาจจะแปลงสวนหลังบ้านเป็นแหล่งปลูกผักสวนครัวเก็บไข่ไก่จากเล้าเล็กๆมาทำอาหารจากวัตถุดิบในมืออย่างสร้างสรรค์ แค่ได้กินข้าวร้อนๆที่ปลูกเอง ผักปลูกเองที่รู้สึกอิ่มเอมเหมือนกับกินอาหารมิชลิน การเป็นเศรษฐีสังคมก็สำคัญ ความร่ำรวยทางใจมักจะมาจากการให้ ไม่ต้องบริจาคเงินก้อนใหญ่ แค่ใช้ทักษะที่มีช่วยสอนเด็กในชุมชน จัดตลาดนัดแบ่งปันของมือสอง หรือเป็นผู้ฟังที่ดีให้เพื่อนวัยเดียวกัน บางครั้งการให้รอยยิ้มของคนอื่นก็มีค่าเกินกว่าทองคำ สุขภาพคือทรัพย์สินที่ไม่ควรมองข้าม การออกกำลังกายเบาๆอย่างรำมวยจีนตอนเช้า ปลูกต้นไม้เป็นกิจกรรมยามว่าง หรือนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ สุขภาพดีคือบัตรเครดิตชั้นดีที่ใช้จ่ายความสุขได้ทุกวัน ท้ายที่สุดเศรษฐีทางใจต้องรู้จักปล่อยวาง ไม่ยึดติดกับอดีต ไม่กังวลกับสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ ฝึกอยู่กับปัจจุบันอย่างสงบ ใช้ชีวิตเรียบง่ายแต่เต็มเปี่ยมไปด้วยความหมาย บ้านเล็กๆที่มีเสียงหัวเราะอาจมีค่ามากกว่าคอนโดมิเนียมราคาแพงนะ ชีวิตหลังเกษียณแบบเศรษฐีไม่จำเป็นต้องมีเงินล้าน แต่คือการมีใจล้านที่รู้จักเติมเต็มตัวเองด้วยสิ่งเล็กๆรอบตัว ใช้ชีวิตอย่างมีสติและมองความสุขเป็นรายได้ประจำวัน ที่สร้างได้แม้ในวันที่กระเป๋าเงินบางเฉียบ เพราะสุดท้ายแล้ว ความมั่งคั่งที่แท้จริงคือการได้ตื่นขึ้นมาทุกวันด้วยความรู้สึกว่าวันนี้ก็มีชีวิตที่ดีอีกวันหนึ่งแน่นอน เป็นยังไงบ้างคะ เคล็ดลับจากสุขใจวัยเก๋านำมาฝากกัน เป็นข้อความเป็นข้อมูลที่น่าสนใจน่าฟังทีเดียวนะคะ แล้วใครชื่นชอบคลิปแบบนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องสุขใจวัยเก๋าด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ